ทำเลย เอาเก้าอี้ เดี๋ยวโยมมานี่นิดนึงมานั่งนิดนึง เข็นรถทำอะไร
ขายกล้วยครับ
ขายกล้วยอ๋อเอามา
ครับ
เอาเก้าอี้มานั่งนี่ ขายกล้วยเหรอ
ครับผม
กล้วยอะไร
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
ครับ
เยอะไหม
เยอะเยอะ
เยอะเยอะ
ปลูกไว้3 ไร่
โอ้โห
ก็จะเห็นหน้าเขารถเดียว
ฮะ นี่อันนี้นี่มา นี่ก็ได้ เอาก็ให้โยมนี้ เดี๋ยวสอบถามหน่อยๆนะ
ครับ
เผื่อจะได้ช่วยอะไรบ้างเอานั่ง
ผมไม่มีอะไรลูกเรียนหนังสือ ที่กรุงเทพ
ลูกเรียนหนังสือที่กรุงเทพ
และ หาเงินให้ลูกเรียน
หาเงินให้ลูกเรียน
ครับ
เรียนชั้นไหนแล้วลูก
ไอ้ ปริญญา
ปริญญาเลย
ครับ
โอ้โหแล้วต้องส่งเดือนเท่าไหร่
โอ้เงินเป็นหมื่นกว่าบาท
เดือนเป็นหมื่นเลยเหรอ
ครับ
ส่งให้ลูกเดือนเป็นหมื่น
ครับ
แล้วเงินมาจากไหนเป็นหมื่น
เมียเอาทำงานผมหา
ฮะ
เมียทำงานด้วย
เมียทำงานด้วยและเมียยังอยู่ด้วยไหม
ผม อยู่
อยู่ อ๋อลูกเรียนต้องเดือนละหมื่นกว่าเลยเหรอมี
หมื่นกว่า
ค่าอะไรบ้าง
ห้า เอาบ้าน 5,000 ละ
ค่าอะไรนะ
ห้าบ้าน
ขอค่าบ้านเช่าบ้านเขา
ที่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพ
ครับหมื่นกว่าบาท
ก็ต้องมีค่ากินค่าจ่าย
พระอินอา
แล้วจะจบไปยัง
ยานเป็นเรียนได้5 เดือน
5 เดือน
ครับ
โอ้เพิ่งเข้าไป ปีแรกเองเหรอ
ปีแรกครับ
โอ้ก็จะจบอีก4 ปีนะ
อีก 2 ปีครึ่ง
ฮะ
อีก2 ปีครึ่ง
อีก3 ปีครึ่ง
2 ปี
อ๋อ
ครึ่ง
แล้วจะไหวไหมส่งไหวไหม
ไหว
ไหว
ครับ
เมื่อกี้เห็นเข็นรถตามริมทาง
ครับ
กระเพกกระเพกอยู่
ครับหาไม่ดี
เอาอะไรไปขาย
กล้
กล้วยอะไร
วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าได้มาเท่าไหร่เมื่อกี้
เลยอ๋อไอ้ลูก
ฮะ
อ๋อไอ้ลูกไปโรงเรียน
เมื่อกี้ขายได้กี่บาท
ได้400 บาท
400 บาท เก็บไว้ให้ลูกไปโรงเรียน
ครับ
โอ้โห
ไว้
อยากให้ลูกได้ฟังจังเลย
ครับ
แล้ว400แล้วจะทำยังไงในเมื่อเงินต้องใช้เดือนเป็นหมื่น
เอาเมียเอา10,000 กว่าบาทแล้ว
อ๋อเมียทำงาน
ครับงาน
เมียได้เดือนหมื่นกว่าบาท
ครับ10,000 กว่าบาท
เอาแล้วสองคนไม่กินใช้กันเหรอ
อินออยู่ได้
ฮะ
ออยู่ได้
พออยู่ได้
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีเงินเท่าไหร่ส่งให้ลูกหมด
หม
โอ้โห
ด
แล้วลูกรู้ไหมว่าพ่อแม่ลำบาก
รู้ เดี๋ยวมันเรียน เขาเรียนเรา
อ๋อเดี๋ยวเขาจะหาเลี้ยงเรา
ครับผม
พ่อแม่คิดอย่างนี้จริงๆเลยเดี๋ยวเขาก็หาเลี้ยงเรา ถ้าเกิดเขามีเมียก่อนทำไง
เอา
ข้างเขาเถอะ <laughs> โยมก็กินกล้วยแล้วกัน
อินไว้เอา
โอ้ได้400แล้วพรุ่งนี้ไปขายอีกไหมกล้วย
วันนี้อายผา
มีไหมพรุ่งนี้มีกล้วยขายไหม ฮะ
มีบวบ มีหลายอย่าง
อ๋อมีอย่างอื่น
อย่างอื่นด้วย พรุ่งนี้ไปด้วย
แล้วคิดว่าได้กี่ร้อยพรุ่งนี้
ไม่รู้
ไม่รู้
อ่อน
แล้ววันวันหนึ่งได้จ่ายเงินบ้างไหม วันวันหนึ่งได้ใช้เงินตัวเองไหม
ไอ้นั่น
ซื้ออะไรบ้างวันวันหนึ่ง
วันนึงหมดเงิน
ฮะ
4-5 บาท
40-50 บาท ถ้าก็สองผัวเมียได้เงิน เมียได้มา10,000 กว่าบาทก็ต้องใช้กันสองคน ทางนี้ก็หาเสริมไปขายของบ้างกล้วยบ้าง
ครับผม
เข็นไปไกลไหมเมื่อกี้
อ้อมเลย
ฮะ
อ้อม หมู่บ้าน
อ๋อเข็นไปตามหมู่บ้านขาย
ครับ
โอ้กว่าจะได้
ไปลิฟต์เลย
อ๋อ แล้วตื่นกี่โมงไปขายวันนี้
วันนี้อื่น ผมอื่นอีสี่
ที่สี่
สี่หุ่นข้าวไอ้ลูกอิน
ฮะ
หุ่นข้าว
หุงข้าว
ไอ้ลูกเดินอ้ำอับเอาไอ้ลูกอิน
เอาในเมื่อไหนบอกลูกไปเรียนหนังสือลูกกี่คน
ลูกหลอนโอน
สองคน
ครับ
โอ้โหคนหนึ่งเรียนที่กรุงเทพ
อินโอนอินอบแล้ว
อีกคนหนึ่งจบแล้ว
ครับ
แล้วคนจบจะทำงานหรือยัง
ทำแล้วครับ
อ๋อแล้วเขาเอาเงินให้โยมไหม
ไม่ให้ครับ
อ๋อไม่ให้
เขา ออกรถใหม่
อ๋อออกรถใหม่
ครับ
อืม ทำไมอ่ะ ออกรถใหม่ และเขาไม่ส่งน้องเรียนเหรอ
ไม่โอนผมโอนเอง
เหรอ แล้วเขาช่วยทางบ้านไหมลูกที่จบแล้ว
ปล่อยเอาไม่อวยเอาปล่อยเอา
แต่ว่าเขา ไม่ได้ช่วย
เอาไม่อวย
ก็มีแต่ค่าใช้จ่ายเขาเอง
ครับ
แล้วคนนั้นจบอะไรที่จบแล้ว
บส
นะปวส
ครับ
เรื่องรถก็สำคัญเนาะเพราะต้องมีแต่พอมีรถขึ้นมาค่าซ่อมค่าน้ำมันค่าผ่อนเนาะ
ครับ
ก็เป็น
ครับ หมูอะไร
รถอะไรรถเครื่องหรือว่ารถเก๋ง รถอะไร
หมูอะไร
มอเตอร์ไซค์
แสน
ฮะ
แสน
มอเตอร์ไซค์คันใหญ่เหรอ
อันใหญ่
100,000นี่มันรถ แต่งแล้วเนาะ แล้วโยมมันต้องลำบากงี้อีกนานแค่ไหนเนี่ยเดิน
ไม่ทราบ
ลำบากไหมอย่างนี้ กว่าจะถึงบ้านในบ้านอยู่ไหนเนี่ย
มันอ้วย
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
มันอ้วย
อีกไกลไหม
ไอ้เมื่อผมเนี่ยอ่านไว้
แล้วกินข้าวเที่ยงหรือยัง
ยัน
ยัง
ครับ
แต่ว่าภรรยาโยมก็ต้องหาเงิน
ครับ
ส่งให้ลูกเรียน
ครับผม
โยมก็เก็บหอมรอมริบก็ส่งให้ลูกเรียน
ครับผม
โอ้โห แล้วมีเงินเหลืออะไรไหมเนี่ย
ไม่เหลือ พอผมไอ้มันอบ
และมีหนี้ไหม
มีเอามี
มีหนี้ด้วยอ่ะ
นอน นอน
เป็นหนี้น้อง
นอนเอ๋ย
เคย ไปยืมเขาเหรอ
ไอ้ยืมเอามายังไม่ได้ไอเลย
ครับ ทำอะไรยืมมาทำอะไร
ผมไม่มีเงินเลย
อ๋อไม่มีเงินเลยยืมเข้ามา
ครับ
เอามาใช้หรือว่าส่งให้ลูก
ไอ้มาอินส่วนตัวผม เมื่อเอานี้ผมทำงานนู่น ล้นอะไรนู่น
อืม
โอเลอร์นู่น เอ้ยทำงานมา12 ปีกว่า
อืม
เอาจ้างออก
อ๋อ
เอาชาติออก
เขาจ้างออก
ครับผม
แล้วนี่เป็นอะไรเนี่ยเดินกระเพกกระเพก
เป็นอำเนิด
อัมพฤกษ์
ไม่อาย เอ็นแบบนี้เอ็น
เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วเหรอ
ครับ
กี่ปีแล้ว
มาออกไปเลย
เกิดมาก็เป็น
ครับ
แล้วไปชอบคอกับภรรยาได้ยังไง
เอา ผมทำงานเลย
รอดิทำงานเก่งเนี่ย
ตา ทำงานเอ็นเล่น
แข็งแรง
รถผู้หมูอ้วนแบบนี้
อ้าวโห
อ้วนแบบใหญ่เลยทำไหวเมื่ออันนี้นะทำไหว
โอ้โหคุยใหญ่เลย เห็นสาวแล้วแข็งแรงพี่ เห็นสาวแล้วแข็งแรง ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว อายุ
68
นี่68แล้วเหรอ
ผมไปแล้ว
แล้วภรรยาอายุเท่าไหร่
อายุ60
ฮะ60
60 ปีนะ
โอ้ได้เมีย เด็กนี่
ครับ
โอ้โห ไป ที่ท่าไหนกันมาถึงตกลงปรงใจกับโยมเนี่ย
เอา เราเอางานเอางานออกไป
สัญญาเขาไม่ว่าจะไม่ให้ลำบากแล้วได้พี่แล้ว บอกเขาไหมจะให้อยู่กินสบายพี่ทำคนเดียว บอกเขางี้หรือเปล่า
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก หรือบอกว่าเธอก็ต้องลำบากกับฉันอย่างนี้เหรอ
ผมทำงาน15,000นะ
ฮะ
ไม่อ่อน15,000 นะ
โอ้ 15,000เลย
ไม่อ่อนนี่แพ้นะเมื่อ้
โอ
เขาอ่านออก
โอ้
เงินมันแพงสมัยนั้นนะ
สมัยนั้น15,000เลย แล้วมีเงินเหลือไหมล่ะ15,000
มันมาแอนเมียเนี่ย
อ่า
แอนเมียอยู่อุดวันเนี่ย หมด
หมดกับเมียเหรอ โยมมีเมียกี่คนเนี่ย
เมีย คนเดียวครับ
อ๋อ ตกลงเมียทำงาน และหมดกับเมียยังไงวะเนี่ย
เอาไอแอน
ฮะ
เอ็นแสน
อ๋อแต่งงานเหรอโอ
เอ็นงาน้เอ็นแสน
เป็นแสน
เอ็นแสน
และถอนทุนหรือยัง
ไม่เอาแล้ว หอนอัน8
<laughs>
บาท
อ๋อทองกี่บาทนะ
8 บาทไม่อ่อนไม่เป็นนะ
และทองอยู่ไหนแล้ว
อ่อน ขายไอ้ลูกเรียนแล้ว
อ๋อให้ลูกเรียนแล้วไปไปมาชีวิต พ่อแม่นี่คือ หมดไปกับลูก ทั้งชีวิตนะทั้งเวลาทั้งเงินทอง คิดว่า พอลูกเรียนจบโตขึ้นเดี๋ยวเขาก็จะมาเลี้ยงเราใช่ไหม
ครับผม ไม่เล่นไม่อะไร
ฮะ
ไม่เรียนไม่เป็นไรไอ้เอา
อ๋อ
ลูกเรียนออกแค่นั้นแหละ
อ๋อไม่เลี้ยงก็ไม่เป็นไร
ครับ
ขอให้ลูกได้เรียนจบ
ครับผม
ความภูมิใจของพ่อนะ
ครับผม
ได้แล้วโยมได้เงินพิการไหม800ได้ไหม
ได้ได้ปีนี้
ปีนี้เหรอ
ครับเอาอำอาย ผมไปโรงพยาบาล ผมแย่เอาอื่นอำอาย
อืม อ๋อไปโรงพยาบาลแย่ถึงทำให้
แย่เอา
ปกติยังไม่ให้
ไม่อาย
เห็นว่ายังเดินได้อยู่อ๋อ
ครับ
ได้ 600
ผมเลยครับ
กับ800พิการเพิ่งได้
ครับ ได้5 เดือนเนี่ย
ถามจริงๆตอนนี้มีเงิน ไหม
ไม่มี
แล้วสิ้นเดือนจะส่งให้ลูกได้ยังไง
เอา เมียทำงาน
ก็อาศัยภรรยา
ครับอะไร
ภรรยาได้มาส่งภรรยาได้มาส่ง
ครับ
โอ้โห ยิ่งกว่าเจ้ากรรมนายเวรยิ่งกว่าเจ้าหนี้อีกเนาะ
ครับ
หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่เนาะ
ยิ่งใหญ่นะ
ไหนวันนี้ขายไหนมีเงินไหนขายอะไรมาไหนดูเงินหน่อยขายอะไรมา
เงิน
ไหนดูดิขาย
ไม่มีอยู่400 บาท
ไหนดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยขาย เดินอยู่ริมถนนเมื่อกี้ตามานั่งรถผ่าน แล้วเข็นรถคันเบลเลอร์เลยแต่เห็นเดินขากระเพกกระเพกไหนดึงออกมาดูล้วงมาดูโอ้โห ดูลึกจังไหนรู้มีเท่าไหร่ โอ้โหใบ20ใบละ100ถึงเหรอ400
เห็นนี่ไง
อ๋อมีกระเป๋าหนึ่งกระเป๋าสอง
ครับเอา
ฮ่า
ลำบากแล้วผม
ฮะ
ลำบาก
ลำบาก
วันนี้ฝากเจอหลวงพ่อทำบุญไหม
แล้ว เดี๋ยว ทำยังไงให้ลูกจบเร็วๆเนี่ยอยากให้ลูกจบเร็วๆไหม
มันแล้วแอเอาเร็วช้า แล้วแอตัวเอา
จริงๆทำไมอยากให้ลูกเขาเห็นสภาพพ่อเมื่อกี้ ที่เดินอยู่ริมถนนแล้วเข็นรถ เดินขากระเพกกระเพกท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผาอยู่ ลูกชายหรือเปล่าที่ส่ง
ลูกหญิง
ลูกหญิงเหรอ
หลอนโอน
อ๋อผู้หญิงทั้งสองเลย
ครับผม
แล้วภรรยายังแข็งแรงอยู่ไหม
ไม่อ้อยแอน
อ้าว
เหนื่อยอ้ออู
ฮะ
อันโอนอันอู ไอ เหนื่อยอ้ออาม ไม่
เหนื่อย ภรรยาต้องตื่นกี่โมงที่ไปทำงานนะต้องไปทำงานกี่โมง
อื่น6 โมง
6 โมง
ผมอื่นเอสี
เขาขี่รถเครื่องไปไหมทำงาน
เขา ยานไป
อ๋อปั่นจักรยานไปเหรอ
ครับผม
ทำไมเอารถเครื่องไปล่ะ
รถมันเยอะ
รถมันเยอะ ถ้าปั่นจักรยานรถเป็นน้อยเหรอ
ไปอ้อยบัน
ก็ค่อยปั่น ตกลงเงินหามาก็เพื่อให้ลูก
ครับผม
ถ้าเกิดเจ็บป่วยไข้ทำไงกัน
ไอ้หมอมา
เอาเงินที่ไหนไปส่งให้ลูกเรียน
หลวงพ่ออย่าคิดแบบนั้นเลย
อ๋อหลวงพ่ออย่าคิดแบบนั้นสิอ๋อต้องคิดว่าไม่เจ็บไม่ป่วยใช่ไหม
ไม่เอ็ดไม่โอย
อ๋อให้ลูกเรียนจบ
เอา
เอาอย่างนี้เราก็ ส่งเสริมให้โยมเขาไม่ต้องลำบากเยอะเกิน เดี๋ยวช่วยให้ 20,000
ครับ
จะให้โยมให้ 20,000 เอากันมา 20,000 แบ่งเบาภาระ
ครับ
นี่หน้าที่ยิ่งใหญ่ของพ่อแม้แต่ร่างกาย
ครับ
ไม่สมบูรณ์แบบ ภรรยาต้องปั่นจักรยานไปทำงาน
ครับ ครับ
ได้เดือนละหมื่นต้นๆได้มาต้องส่งให้ลูกเดือนละหมื่นกว่า
ครับ ครับ
ห้ามเจ็บป่วยใช่ไหม
ครับ
โอ้โห ถ้าเจ็บป่วยห้ามคิดอย่างนั้นเด็ดขาดโอ้โหหลวงพ่อคิดงั้นไม่ได้ต้องคิดว่าต้องไม่เจ็บป่วย
ครับ ครับ
โอ้ เอาสู้ๆไป
ครับ
ก็เพื่ออนาคตของลูก อ้าว
ครับ
รับเงินไป
ครับ เอา
20,000 ลองนับดู
เอาผมครับ
ครบไหม
เอา ผมนับแล้ว
นะก็นับแล้ว
เอานับแล้ว
กี่ใบใน 20,000กี่ใบนี่ใบอะไร
20 ใบ
ฮะ
ใบพัน
ใบละพันนับดู20ใบนับยังไงนับ
หนึ่ง สอง
2
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12
2
3
3
4
4
5
5
6
16
6
16
7
17
8
8
9 20
20 ครบ
ครับ
ใส่ดีๆใส่ดีๆเก็บใส่กระเป๋าเลยอย่าลืมนะเงิน 20,000 นะ
ครับ
อย่างน้อยก็ได้ผ่อนหนักผ่อนเบานะ
ครับ
เอาใส่กระเป๋าไงเอาใส่กระเป๋าไว้ เดี๋ยวข้าวสาร ของใส่รถ ข้าวสารไปสัก6 ลูกก็ได้นะ6 ลูกเพราะโยมก็ลำบาก
ครับ
แล้วเดี๋ยวต้องเข็นต่อไปใช่ไหมกลับบ้าน
ครับ
ที่บ้านมีวิทยุฟังไหม วิทยุมีไหม
ไม่มีอายุไม่มีแล้วมีแต่เอา
ไม่มี
ฮัด
เนี่ยโทรทัศน์แล้วถ้ามีจะฟังไหมวิทยุ
วัน
เป็นธรรมะนะ เดี๋ยวธรรมะของหลวงพ่อเทศเองนะ
ครับ ครับ
เอาวิทยุมาเดี๋ยว อ้าว เอาของใส่รถวิทยุมานี่ นี่ รีโมท
ครับ ครับ
เนี่ยถ้าเปิดเนี่ยวิทยุแค่นี้เองนี่
โย โส
บริการที่สองมาแล้ว
ภะคะวา
เลขหนึ่งด้วยนี่จะเป็นการที่สอง
อะระหัง
ต้องกดหมายเลขหนึ่ง สวดมนต์เช้าเลขหนึ่งสวดมนต์เย็นเลขสอง
ครับ
เลขสามถึง387ชั่วโมงเนี่ย387บรรยายธรรม
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นิเทศเลขสาม เนี่ยมี387ชั่วโมงในนี้นะ
ครับ
เนี่ยเปิด เนี่ย นี่ฟังเทศ นี่รูปหลวงพ่อ
ครับผม
กันต่อไป
เหมือนไหม
เหมือนแล้ว
เราฟังธรรม
เหมือนนะ
ครับผม
กัน
คุณพ่ออยู่ที่ไหนเนี่ย
ถ้าเป็น
อยู่สระบุรีเหมือนกัน
ธรรมในแนว
วัดนี่วัดพระพุทธแสงธรรม
การปฏิบัติ
อ๋อ
พระราชวชิรญาณรังสีเป็นเจ้าหน้าจังหวัด
ครับ
สระบุรีธรรมยุต
ครับ
นะเอามอบให้เลย
ครับ
อันนี้เวลาจะฟังเนี่ย เสียบไฟปั๊บเปิดได้เลย
ครับผม
แล้วก็พอเสียบไปก็จะชาร์จไปในตัวนี่มีถ่านแห้ง
ครับ
เวลาพอเราเสียบไปฟังสักคืนหนึ่ง เราถอดปลั๊กมา ไม่ต้องเสียบไฟเปิดฟังก็ได้อย่างเงี้ยไม่ต้องเสียบไฟก็ฟังได้แต่ถ้ามันอ่อนก็ต้องไปเสียบใหม่นะสองระบบเสียบไฟก็ได้ไม่เสียบก็ได้แต่ถ้ามันอ่อนลงฐานเสียงไม่ชัดก็ไปเสียบใหม่นะ
ครับ
อ้าวรับ
ครับ
นี่คือรีโมทเลขหนึ่งกด
ครับผม
สวดมนต์เช้าเลขสองมนต์เย็นเลขสามเทศจนถึง4ถึง387ชั่วโมงเทศไปทั้งหมด เปิดฟังไปเรื่อยๆนะ
ครับ
นี่ใส่กระเป๋าไว้
ครับ
เอาโยมฟังธรรมะ1 นาทีสุดท้ายหัดพุทโธต่อไปเนี่ย
พุทโธ
นักกำหนดอยู่ในจิตเราตั้งสติ
ครับ
กำหนดรู้ลมหายใจพุทโธอยู่บ้านก็หายใจเข้าพุทไม่ต้องออกเสียงให้กำหนดข้างใน เหมือนกับพุท เบาๆสบายแล้วก็ ออกโธ ทำแบบสบายนะพุทเข้าโธออก จะออกเสียงก็ได้ไม่ออกก็ได้พุทเข้าโธออกเวลานั่งว่างๆไม่มีใครก็พุทโธ แทนร้องเพลงอ่ะนะพุทโธ พุทโธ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 ก็ท่องไปเรื่อย ให้ใจสบายอยู่กับพุทโธพุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานให้จิตเป็นสมาธิอยู่กับองค์บริกรรมพุทโธหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าระลึกถึงพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานให้โยมจำว่าเมื่อระลึกถึงพุทโธ เท่ากับโยมระลึกถึงพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์พุทโธ พุทโธพุทโธเอาแค่นี้นะแล้วก็ฟังธรรมไป 1 นาทีนะโยมฟังธรรมะกัน โยมดูชีวิตนะ โยมพ่อโยมแม่ แม้จะไม่แข็งแรง แต่ก็ยังสู้ เอากล้วยไปขายเข็นไปตามหมู่บ้านใช้รถเข็นได้มา400กว่าบาท เพื่อเก็บหอมรอมริบกับภรรยาที่ทำงาน ได้เดือนละสักหมื่นต้นๆก็จะส่งให้ลูกค่าหอค่าเรียน ค่ากินค่าอยู่เดือนละหมื่นกว่าบาทในกรุงเทพ กว่าจะจบอีก3 ปีกว่าๆโยมลองคิดดูว่า หัวอกของพ่อแม่ ยังไม่รู้ว่าอนาคตลูกจะกลับมาเลี้ยงพ่อแม่หรือไม่แต่ที่รู้พ่อแม่ กำลังแก่ตัวลงเพราะ การส่งเสียให้กับลูกฉะนั้นใครที่เป็นลูก ให้ดูตัวอย่างไว้นะ อย่าทิ้งท่านมากน้อย ดูแลท่านอย่าอ้างว่าไม่มีเงินต้องผ่อนบ้านไม่มีเงินต้องเลี้ยงลูกไม่มีเงินต้องส่งให้ลูกเรียนไม่มีเงินต้องผ่อนรถ พ่อแม่ ไม่มีข้อแม้ตรงนี้ ให้โยมจำไว้นะ ไปเอาของขึ้นรถแล้วจะได้เข็นรถกลับไปวาง นี่นะมีข้าว นี่เอามากี่ลูก แล้วยังมี กันไป6 ลูกไงเอาไป6 ลูกหนังสือวางมีรองเท้า มา ระวังไข่แตก ระวังไข่แตกเอาโยมลองเข็นกลับไปยังไงชีวิตโยมมายังไงกลับอย่างนั้นเอาไป
อ๋อ
เอาไปโยมเดินกลับไปไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราส่องชีวิตของโยมดู
อยากให้ไปเนี่ยได้เรา
ไม่เป็นไร อันนี้กินก่อนนอนนะท้องว่างๆวันละกล่อง
ครับผม
15 ซองหมดแล้วนะกล่องหนึ่ง
ครับ
กินตอนท้องว่างกลางคืนไป ไปนี่กับข้าวนะ
ครับ
นี่กับข้าวข้าวให้กินเลย
ครับ
กลับไปถึงบ้านกินเลยไป แล้วเก้าอี้ไว้นี้เหรอ
ไว้นี้แหละไม่ลง
ไม่หล่นนะเอาไปเอาไปเอาโยมกลับเลยเดี๋ยว ตีลองถ่ายดูธรรมชาติชีวิต หนักไหม
ไม่นะ
ดูชีวิต เนี่ยโยมส่งลูกเรียนปริญญาอยากให้ลูกได้เห็นจังเลย ปริญญาของลูกใบหนึ่ง มันสำคัญกับพ่อขนาดนี้เลยเนี่ย ปริญญาของลูกใบหนึ่ง ทำให้ชีวิตคน ต้องสู้ขนาดนี้เลย ปริญญาของลูกใบหนึ่ง ต้องตากตำขนาดนี้ เนี่ยโยมดู เขาเดินอย่างเงี้ยไปตลอด เฮ้ย ชีวิต ขอให้ลูกเป็นคนดี กลับมาเลี้ยงดูท่านดูท่านเดินขาก็เป๋ รถจะเฉี่ยวชนเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลย อันนี้จังโยม ไป เอาโยมวันที่19ที่จะมาถึงนะ วันอาทิตย์19ก็จะทอดกฐินสามัคคี ในปี2566เวลาบ่ายโมงนะ ก็มีรถบัสรับส่งที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโอ้ข้ามถนนด้วยนะโอ้ ดูดิ ลงวิ่งเลยนะเนี่ย โอ้ โอ้โห ใช่ไม่งั้นไม่ทันรถ สมควรเวลานะโยมนะ